เมื่อวานนี้นะครับทางกทมนะครับก็เรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆนะครับเพื่อที่จะจัดระเบียบประชาชนที่จะเข้าถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชหลังจากที่ทางสำนักพระราชวังเองก็ออกประกาศเลื่อนการเข้าถวายสักการะพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทเป็นวันที่ 29 ตุลาคมครับ
ค่ะในที่ประชุมนะคะมีรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพลตำรวจโทอำนวยนิมมโนกับกองอำนวยการร่วมกรุงเทพนะคะที่พูดคุยหารือกันเรื่องการจัดระเบียบหลังการประชุมค่ะนางสาวตรีดาวอภัยวงศ์ผู้ช่วยเลขานุการผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครบอกว่าเพราะว่าวันที่ 28 ตุลาคมนะคะจะมีพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลพระบรมศพครบรอบ 15 วันก็เลยเลื่อนการเข้าถวายบังคมพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังเป็นวันที่ 29 ตุลาคมตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าจนถึง 21 นาฬิกานะคะเพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ
ตามเดิมนั้นสำนักพระราชวังประกาศให้พี่น้องประชาชนสามารถที่จะเข้าร่วมถวายสักการะพระบรมศพของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้ตั้งแต่วันที่ 28 นาฬิกาและ 28 ตุลาคมนะคะ ขอเลื่อนเป็นวันที่ 29 ตุลาคม 2559 นะคะ เนื่องจากในวันศุกร์ที่ 20 เนื่องจากในวันที่ 28 นั้นเนี่ยมีพระราชพิธีอยู่ และจะทำให้พี่น้องประชาชนนั้นไม่สะดวกนะคะ และเวลาก็อาจจะน้อยเกินไปในการที่จะเปิดให้พี่น้องประชาชนนั้นเข้าไปในพระบรมมหาราชวัง จึงขอเลื่อนเป็นวันที่ 29 ตุลาคมค่ะ
ค่ะโดยกรุงเทพมหานครนะคะได้ร่วมกับกระทรวงกลาโหมค่ะที่จะจัดระเบียบประชาชนแต่ละจังหวัดที่จะเดินทางเข้ามามีรถบริการรับส่งฟรีพร้อมกับที่พักนะคะเวลาที่เดินทางมาถึงบริเวณพระบรมมหาราชวังซึ่งปกติแล้วในส่วนของพระบรมมหาราชวังนะคะจะรองรับประชาชนได้วันละ 30,000 คนแต่ว่าที่จัดระเบียบเหลือเพียงแค่วันละ 10,000 คนเท่านั้นนะคะใครที่จะเดินทางมาจากต่างจังหวัดคุณผู้ชมถ้าเกิดเดินทางกันมาเป็นหมู่คณะสามารถติดต่อขอลงทะเบียนล่วงหน้าได้นะคะที่จุดประสานงานของแต่ละจังหวัดค่ะ
ครับส่วนสถานที่พักค้างแรมนะครับสำหรับประชาชนนะครับที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับทางกทมก็จัดที่พักไว้ให้ที่อาคารกีฬาเวท1สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงนะครับก็สามารถรองรับประชาชนได้ 500-600 คนแล้วก็จัดรถรับส่งด้วยนะครับเวลา 2 ทุ่มและก็ 4 ทุ่มนอกจากนี้ก็ประสานไปที่กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีซึ่งรับผิดชอบนะครับสถานที่ก็คือสนามม้านางเลิ้งก็จะเปิดเป็นจุดพักค้างแรมเพิ่มอีก1จุดประชาชนก็สามารถที่จะไปลงทะเบียนได้ทุกวันนะครับที่กองอำนวยการร่วมกรุงเทพมหานครที่สนามหลวงส่วนเรื่องของการรักษาความปลอดภัยนะครับเรื่องนี้ทางพลตำรวจโทอำนวยนิมโน รองผู้ราชการกรุงเทพมหานครนะครับก็บอกว่าทางกทมนะครับตอนนี้มีการติดตั้งกล้อง CCTV เพิ่มเติมนะครับรอบสนามหลวงอีก 16 จุดรวมๆกันตอนนี้นะครับก็มีกล้อง CCTV รอบสนามหลวง 78 ตัวนะครับป้องกันบรรดามิจฉาชีพที่จะแฝงตัวเข้ามาก่อเหตุอาชญากรรมส่วนปัญหาเด็กหายเองก็พบบ่อยเหมือนกันนะครับก็ขอความร่วมมือผู้ปกครองนะครับเขียนชื่อเด็กชื่อผู้ปกครองชื่อคุณพ่อคุณแม่นะครับพร้อมด้วยหมายเลขโทรศัพท์ให้น้องๆติดตัวไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะความสะดวกในการติดต่อนะครับหากพลัดหลงกับผู้ปกครองนะครับอันนี้ก็ขอความร่วมมือเพราะที่ผ่านมาเองก็เกิดกรณีเด็กหายค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ
ค่ะเพราะว่าวันหนึ่งนี่คนมากันเป็นหลักหมื่นเลยนะคะเฉลี่ยวันละ 80,000 คนด้วยกันค่ะก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความปลอดภัยขณะเดียวกันนะคะจะจัดระเบียบประชาชนแล้วอีกด้านหนึ่งที่ต้องจัดระเบียบเหมือนกันก็คือจำนวนจิตอาสาเพราะว่าพอคนมาเยอะแบบนี้จิตอาสาก็เยอะมากขึ้นไปด้วยนะคะกทม.เขาก็เลยเตรียมที่จะจัดระเบียบกลุ่มจิตอาสาที่บริการอาหารและน้ำดื่มค่ะก็คือว่าต้องไปลงทะเบียนก่อนที่จุดลงทะเบียนอยู่ตรงทางเข้า ฝั่งประตูนะคะตรงข้ามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จะได้รู้จำนวนอาหารแล้วก็เจ้าหน้าที่เขาจะจัดสรรพื้นที่ในการแจกจ่ายอาหารให้นะคะแล้วก็ขอคำร่วมมือด้วยนะคะเพราะว่าในช่วงนี้เป็นช่วงกลางวันอากาศร้อนก็แนะนำว่าให้เป็นอาหารแห้งไม่เสียง่ายถ้าเกิดจะใส่ภาชนะก็ขอให้หลีกเลี่ยงกล่องโฟมลดปริมาณขยะที่ย่อยสลายยากเพราะว่าตอนนี้ขยะมากถึง66 ตันต่อวันแล้วนะคะอีกฝั่งหนึ่งพันเอกวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกค่ะก็ได้พูดถึงผลการประชุมประจำวันของกองอำนวยการร่วมรักษาความสงบเรียบร้อยบอกว่าในส่วนที่เป็นการบริหารจัดการอาหารและเครื่องดื่มที่มีจิตอาสานำมาสนับสนุนเบื้องต้นนะคะกทม.อาจจะปรับไปใช้สถานที่หนึ่งที่ใกล้เคียงกับสนามหลวงอาจจะเป็นสนามม้านางเลิ้งก็ได้คือให้จุดนั้นเป็นจุดนัดพบเริ่มต้นก่อนแล้วก็ค่อยกระจายเข้าไปในพื้นที่ต่อไปค่ะ
ครับก็
แนวทางก็คือว่าถ้าเกิดรถเล็กมาลงทะเบียนแล้วก็จะให้นำอาหารหรือว่าสิ่งของเข้าไปขนถ่ายได้ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ซึ่งก็จะมีกลุ่มอาสาสมัครคอยช่วยบริหารจัดการขนถ่ายต่อไปในจุดแจกที่กำหนดส่วนถ้าเป็นรถใหญ่ถ้าเกิดลงทะเบียนเสร็จแล้วก็ให้คอยในช่วงกลางคืนนะคะแล้วก็ค่อยไปขนถ่ายในพื้นที่หลังเที่ยงคืนจนถึง 6 โมงเช้าค่ะ